การตัดสินใจแต่ละครั้งของการทำธุรกิจในยามวิกฤตเนี่ยมันต้องมาจากพื้นฐานของการวิเคราะห์
ครับ
Analytics เท่านั้น
อืม
เท่านั้น ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณนพรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมีคำถามเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่อง cash flow หน่อยเรื่องธุรกิจต่างๆเพราะตอนนี้เงินทุนหมุนเวียนต่างๆเอ่อไม่พอ
ตัวแดง
แต่ตอนนี้บางคนก็ตัวแดงบ้างไม่ตัวแดงบ้างคราวที่แล้วเราพูดถึงตัวแดงแต่ตอนนี้บางคนนี่ยังไม่มีตัวแดงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการเงินสภาพคล่องไม่พอ คือเหมือนกับเอ่อยังมีเงินเหลืออยู่แหละแต่ว่ามันปิ่มๆแล้ว
อืมอืม
อย่างนี้จะควรจะทำยังไง
เอ่อ คือคือตอนนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับแม้แต่ตัวเจ้าของกิจการเองแม้แต่บัญชีเองก็ ก็ก็รู้แหละว่ามันมันมันขัดสนบางอย่างนะครับมันเริ่มปิ่มปิ่มมันเริ่มบางอย่างมันเริ่มไม่พอไม่ทันนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ คุณต้องการ การทำ analytics เขาเรียกว่า Business Data Analytics เนี่ยอย่างยิ่งเลยจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับด้วยความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งผมกับทางเจ้าของกิจการเนี่ยถ้าร่วมมือกันดีๆจริงๆแล้วก็เข้มข้นกันเนี่ยนะครับประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยเป็นเต็มที่นะครับ ทราบเลยทราบเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันแดงว่ะ
อืม
ผมเคยเจอบางอันนะครับก็มันก็มันก็อยู่กันได้นะมันอยู่กันได้มันไม่รู้ตัวอะไรนะฮะแต่พอทำขึ้นมาปุ๊บนี่
ผมเห็นบางธุรกิจเขาติดลบติดลบไปเรื่อยๆติดลบไปเรื่อยๆ
แย่เลย แต่เขาไม่รู้ตัวจริงๆไง
แต่เขาไม่รู้ตัวจริงๆแปลกมากเพราะ
เขาไม่รู้ตัวจริงๆว่ามันเท่าไหร่ไง
เออมันเป็นยังไงเออ
มันต้องรู้ให้ได้นะครับมันต้องรู้ให้ได้ว่ามันจริงๆมันเท่าไหร่แล้วยอมรับความจริงแล้วก็เข้าไปแก้ไขมันจริงๆเลยตรงนี้นะครับมันมันก็เป็นหัวข้อที่ว่าวิธีแก้ปัญหาการเงินของธุรกิจในยามวิกฤตจริงๆเนี่ยนะครับมันต้องทำยังไงบ้างนะครับก็หมายความว่าถ้าเกิด
อืม
เป็นการถ้าเราจะแนะนำว่าถ้าเกิด คุณกำลังคิดว่าคุณมีปัญหานะครับยอดขายมันตกเนี่ยนะครับให้รีบมาทำ Analytics เลยเพราะถ้าปล่อยไปนะสายเกินไปนะครับถ้าว่าคุณทำบุฟเฟ่
ครับ
หนึ่งร้อยกว่าล้านหนึ่งร้อยกว่าสาขานะ
อืม ร้านอาหาร
ถึงจุดหนึ่งนะคุณก็ขายไปเรื่อย แล้วเงินก็เข้ามาทุกวันก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อของทุกวันก็เข้ามาเลี้ยงพองั้นก็เอาเงินมาจ่ายเงินเดือนไปอะไรไป
ครับ อืมอืม
นะแต่ถึงจุดหนึ่งนะฮะ เขาต้องปิดเลยนะครับร้อยกว่าสาขาเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่สาขา
ใช่
ต้องปิดเลยเพราะอะไรมันไปไม่ได้
มันก็ไม่ดีเพราะก็ไปไม่ได้เพราะถึงเวลาถึงวันเอ๊ะเงินมันหายไปไหนหมด
ถามว่าทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาไม่ได้ทำตัว Analytics มาก่อนล่วงหน้านี้อาจจะหกเดือนปีหนึ่ง
อืม
มันก็โดนกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยกินไปแล้วไม่รู้ตัวนะครับเพราะเงินมันเข้ามาทุกวันเนี่ยโอ้โหเข้ามาเป็นหลายๆล้านนะถ้าเกิดคุณมีร้อยสาขานะ
อืมอืมอืม ครับ อืม ครับ
วันหนึ่งอาจจะเข้ามาห้าล้านสิบล้านนะ
ครับ
คุณก็มองไม่ออกว่าตกลงแล้ว มันน่าจะได้นะเออเอางี้ดีกว่าต้องการเงินเข้ามาเยอะๆขายได้วันในห้าล้านวันเนี้ยท่านต้องการสักเจ็ดล้านเลยเอาไหม
ครับ ครับ อืม
เอาไหม
เอาสิครับ
เอาเอาไหม ผู้จัดการก็บอกว่างั้นสามแถมหนึ่ง
โอ้ เราคุ้มไหม
สามฟรีหนึ่งนะ
เราคุ้มไหมเราจะได้ผลลัพธ์ที่ได้กำไรเพิ่มขึ้นไหม
คุณนพรัตน์ถามผมใช่ไหม
ใช่
ผมตอบไม่ได้
อืม
ไปถาม เจ้าของกิจการเขาก็ตอบไม่ได้ในโลกนี้ไม่มีใครตอบอันนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ
ก็ตอบไม่ได้ อืม
Analytics
อืม
ถ้าใครบอกว่าโอ้ยผมตอบได้สามแถมหนึ่งนี่มีกำไร
อืม
อย่าไปเชื่อเขาเขาผิดแน่นอนไม่ไม่มีใครรู้เลยครับ
ครับ อืม
เมื่อเราทำเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายๆอย่างนะครับเช่นจำนวนร้านจำนวน seater จำนวนที่นั่งจำนวนอาหาร
วัตถุดิบด้วยนะ
ทุกอย่างการจัดการทุกอย่างนี่นะมันเข้ามารวมอยู่ใน
อืม
Analytics ตัวนี้นะครับแล้วเขาจะวิเคราะห์ออกมาไม่ใช่เขาหรอกผมนี่แหละนะครับวิเคราะห์มาให้เห็นว่าโอเคคุณจะสามแถมหนึ่งได้ไหม
อืม
ตอนนี้เราตอบไม่ได้
ครับ
ใครตอบได้นี่เทวดานะครับดังนั้นเนี่ยการทำตัว
อืม
Analytics จึงมีความสำคัญอย่างที่สุดในการที่จะรู้ตำแหน่งให้แน่ว่าการตัดสินใจแต่ละครั้งของการทำธุรกิจในยามวิกฤตเนี่ยมันต้องมาจากพื้นฐานของการวิเคราะห์
ครับ
Analytics เท่านั้น
อืม
เท่านั้น ฝรั่งเขาถึงได้เรียกว่าถ้าใครก็ตามทำธุรกิจ แล้วไม่มีตัว Analytics หรือคำเต็มเรียกว่า Business Data Analysis นะครับ ถ้าให้เต็มจริงๆเลยนะฮะ Business Data Analysis Cash Flow ให้เต็มเลยนะเต็มปรีเลยนะตัวนี้ถ้าใครไม่ทำนะครับ
อืม ครับ
ธุรกิจของเขามีค่าเท่ากับศูนย์
อืม
ผมไม่ได้พูดนะปรมาจารย์ทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวนี้มีความสำคัญที่สุด
อืม อืม
แล้วเฉพาะอย่างยิ่งในยามวิกฤตเศรษฐกิจที่ถดถอยกันทุกคนใครจะเอาตัวรอดได้ ก็ ก็ต้องมีตัวนี้
ถูกต้อง
ถึงจะรอด
อืม
ใครไม่รอดก็คือเขาไม่ได้ทำตัวนี้
อืม
นั่นเองแล้วถึงเวลาก็ต้องปิดไปนะครับโรงงานใหญ่ๆที่กำลังปิดตัวนะครับ ก็สามารถทำแต่ถ้าเกิดสายเกินไปแล้วนะคุณมาถึงตรงที่จะปิดตัวแล้วเนี่ยนะไม่ต้องมาแล้วไม่มีทาง
ยากแล้วอาจารย์บอกแล้วคลิปที่แล้วไม่ไม่มีทางเลย
ไม่มีทางเลยนะครับตอนนี้คือเครดิตคุณเสียหมดแล้วคุณไปสั่งของใครนะโหคุณเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่นะ
อืม อืม อืม
คุณไปสั่งของใครก็ไม่ส่ง
เขาไม่ส่งของ
เพราะอะไรเพราะคุณไม่จ่ายเงินของเก่า
ก็
คือมันเสียไปแล้วไงคุณไปขอกู้แบงก์แบงก์โอ้โห
ใช่ ครับเข้าใจ
คุณยังผิดนัดไม่รู้เท่าไหร่
ผิดนัดเยอะ
ของเก่ายังไม่จ่ายเลยโอ้ตอนนี้ร้านคุณขายไม่ดีนี่ใครก็รู้เครดิตเสียหมดแล้วไม่ให้กู้แล้ว ค่าเช่าแล้วทำไงขอขยายค่าเช่าเขาไม่ไม่ให้ค่าเช่าคุณต้องจ่ายเดือนไม่งั้นเขาปิดตัดไฟนะเป็นไงคราวนี้
อืม จบเลย
ต้องปิดร้านจริงๆ
อืม
พนักงานบอกว่าเอาเงินมาเอาเงินคุณก็ไปกู้เงินมาจ่ายพนักงานให้เขาออกไปไม่งั้นคุณโดนฟ้อง
ต้อง
พนักงานนี่ไม่ได้เลยนะใช่ไหมโอ้โห
ใช่ครับใช่
เรื่องใหญ่เลยดังนั้นเนี่ย การที่คุณสามารถจะรับทราบได้ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยอยู่ในสภาพใดสถานะใดเนี่ยจึงมีความสำคัญเป็นที่สุดในเวลาที่ ก่อนที่มันจะ วิกฤตจริงๆ ต้องรีบเข้ามานะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าคุณทำ Analytics เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ก็คือว่าคุณจะทราบตำแหน่งที่ตั้งทางการเงินและทางกิจการของคุณมีศักยภาพในการอยู่รอดไปอีกเท่าไหร่ต้องรู้อันนี้ให้ได้อันที่สองคือมันจะเกิดการให้คุณรู้ว่าศักยภาพของคุณและโอกาสของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหน เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยตัว Analytics เนี่ยนะครับมันครอบคลุมทั้งหมดเลยตั้งแต่การวิเคราะห์กับบัญชี อี อาร์ พี Cash Flow Business Plan Business Strategy เอาเข้ามารวมและทำนายออกไปอีกสามปีห้าปีข้างหน้านะครับถ้ามันอยู่รอดก็แสดงว่าคุณอยู่รอดได้จริงๆนะครับ อันต่อไปก็คือว่าคุณต้องพัฒนาสินค้าใหม่แล้ว แล้วถ้าเป็นร้านอาหารนะบุฟเฟ่นะก็เหนื่อยนะ
เหนื่อย
นะตอนนี้นะแล้วคุณจะไปพัฒนาสินค้าอะไรอะ
ชั่วโมงนี้เหนื่อย ก็ต้องเปลี่ยนเป็นลายอาจจะเป็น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 เมนูเพิ่มขึ้นหรืออาจจะจะทำ
เปลี่ยนเมนูเพิ่มขึ้นมา
ลายธุรกิจเกี่ยวอาหารใหม่ก็ได้เพิ่มเติมป่ะ
ก็ตอนนี้เงินหมดแล้วนี่จะไปลงทุนไม่ทันแล้ว
หรือหรือเงินหมดมันก็ลงทุนไม่ทัน
คือ reinvestment ตอนนี้นี่เหนื่อยแล้วเพราะว่าคุณคุณรักษาสภาพสถานภาพตอนนี้ก็ยังไม่ได้แล้วแล้วคุณจะเอาเงินมา
อืม
reinvestment ใหม่ คุณไปเรียกหุ้นส่วนบอกว่าเอาเงินมาลงทุนเขาโอ้โหไม่ไหวแล้วตอนนี้ทุกวันนี้ก็ไม่ไม่ดีแล้วเห็นไหมฮะว่าถ้าเกิดว่ามันสภาพการเนี่ยมันเลยไปนะ
ตอนก็
มันคุยยากมากแล้วตอนนี้
The Bank
แบงก์ก็จะเขายิ่งรู้ใหญ่เลย
ยิ่งรู้ใหญ่เลย
เขายิ่งรู้ใหญ่เลย
แล้วไอ้พวกประเภทที่ต้องไปกู้นอกระบบนี้ทำไงอาจารย์
อย่าอย่าอย่าทำนะฮะอย่าทำ
อืม
อืมอัน
อัตราเสี่ยงสูง
กู้นอกระบบนี่ต้องต้องจัดการก่อนเลยมีมีมีเจ้าหนึ่งที่เราเคยทำให้นะครับเขากู้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ตั้งแต่บ้านรถนะครับแล้วก็เอ่อเอ่อ
อืม ผมเห็นคนคนกู้
อะไรอะโอดี นะ
ดีเออ
โอ ดี ที่เยอะมากเลยนะ
ติดมากติดติด
โอ ดีนี่เขาเรียกว่าเป็น revolving นะครับ
อืม
เป็น revolving credit นี่อันตรายมากเลยนะ
revolving เครดิตอันตรายอืม
คือดอกเบี้ยมันกินดอกเบี้ยกินดอกเบี้ยกินมันทบอย่างนี้ครับ revolving ดังนั้นเนี่ย แล้วเขาไปกู้เสาไฟฟ้าอีกนะก็คือนอกระบบนะโอ้โหมันเอาปืนมาขู่หน้าบ้านเลยนะลูกเต้าไม่ต้องเป็นนานๆลูกผู้หญิงด้วยนะไม่มีทำมาหากินนั่งร้องไห้กันนะ
นอกระบบ อืม
สุดท้ายนะ เราก็มาทำ analytics กันก็โอ้โหพอเขาเห็น analytics ของของที่เราทำให้นะเขาแทบเป็นลมเลยนะฮะ
อืม
คือจริงๆเขาไม่รู้มาก่อนว่าเขาหนักขนาดนี้
ครับอืม
เขารู้มันหนักนะแต่มันก็
ก็ไม่รู้ว่าก็ยัง
มันก็มีขายได้แต่มันดูไม่ออกว่ามันมันเขาเรียกว่า
อ่า
fire fighting ก็คือว่าไฟลุกตรงไหนก็ไปดับตรงนั้นไฟลุกไหนก็ไปดับตรงนั้นไม่มองไม่เห็นอะไรเลย
มอง อ่ามองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมองไม่เห็นอะไรเลย
เวลาก็หมดไปวันวันหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับการหาเงิน พอรู้เข้าปุ๊บนี่แทบช็อกเลยสุดท้ายนะครับพอเขาเห็นตัวเลขเสร็จปุ๊บนะ ขายบ้าน
ขายรถ
ขายขายบ้านที่ต่างจังหวัดเชียงใหม่นี่ขายเลยขายรถหมดเลยนะรถเบนซ์สามสี่คันขายหมดเลยครับ
อืม
ลูกเรียนจากอยู่เมืองนอกนะครับเอากลับมาหมดเลยนะครับไม่มีเงินส่งเรารู้เลยว่าไม่มีเงินส่งอยู่ไม่ต้องมา คิดอะไรเลย
ใช่
กลับมาเมืองไทยหมด บีบค่าใช้จ่ายลงแล้วก็ทำหมดนะครับแล้วเขาจะมีปัญหาเรื่องกฎหมาย
ครับ
โดนฟ้องโดนโอ้โห
อืม
ผมแก้ให้หมดเลยนะครับเสาไฟฟ้าทำไงอ่าเสาไฟฟ้าจ่ายก่อนเลยอย่าไปอย่าไปยุ่งเลยเสาไฟฟ้านี่จ่ายก่อนเลย
อืมอืม ครับ
นะครับ วิธีแก้มันมีอยู่นะครับแต่ต้องเข้ามาคุย
ใช่
นะครับรีบเข้ามาคุยก็ต้องรีบเข้ามาคุยเลยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะ ไอ้คนนี้เรื่องใหญ่มากนะไปพูดเรื่องอื่นไม่ได้ละ
อืมปัญหาตอนนี้
พูดเรื่องไอ้ตัวแดงเนี่ยแก้ให้หายก่อน
ตัวแดง cash flow ปัญหานี่ตอนนี้เรื่องการเงินกันทุกคนเลยนะ
ใช่พอแก้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็มาดูศักยภาพเพื่อที่จะปั้นปั้นสินค้าขึ้นมาพัฒนาสินค้าขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ต้องเสียเงินมากเพื่อที่จะขายในประเทศและส่งออก
ผมผมว่าทุกอย่างก็มีโอกาสหมดแต่ว่าเจ้าของธุรกิจต้องเปิดใจว่าเออต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงไหมบางธุรกิจบางรายเนี่ยเขายังยื้อยังทำของเขาไปเรื่อยๆซึ่งไม่ประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยน
อืม
ผมว่าเจ้าของธุรกิจต้องต้องใจกว้างที่จะเปิดกว้างที่ยอมรับว่าธุรกิจของตัวเองบางทีเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้ แต่ตอนที่ยังมีเงินทุน ก็รีบๆเปลี่ยนแปลงหาธุรกิจรายอื่นที่มันเป็นไปได้เป็นอย่างนี้
คุณนพรัตน์ได้พูดพูดได้ดีนะครับว่า
ไม่จะยื้อ
ทำให้มองเห็นภาพนะครับผมอยากจะให้ทุกคนที่มีปัญหาธุรกิจในยามวิกฤตนี้เนี่ยนะครับมองเห็นภาพที่ผมกำลังจะพูดอันนี้นะครับ ให้คุณนึกว่าผมเนี่ยนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็น Analytics เนี่ยนะครับ ให้คุณนึกว่าผมเนี่ยคือเป็นยานพาหนะ เป็นรถคันหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นพาหนะอันหนึ่ง พาหนะอันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาคุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่ส่งออกสมมุติอย่างนี้นะเพราะว่าบางคนเขาส่งออกได้นะแต่เขาไม่รู้ตัวนะ
ครับอืมแต่เขาไม่รู้ตัวเอง
เขาอยากจะทำส่งออกแต่ก็เขาไม่มีความรู้ใช่ไหม
อืม ครับ
ผมเป็นเป็นยานพาหนะที่จะนำคุณเนี่ยไปสู่เป้าหมายในการส่งออกข้างหน้านั้นนะครับ แล้วรถคันนี้ยานพาหนะอันนี้ครับผมจะเอาสิ่งสองสิ่งใส่เข้าไป อันแรกก็คือเรียกว่า hard skill ก็คือว่าความชำนาญของสมมติว่าคุณทำเฟอร์นิเจอร์
ครับ
คุณทำอาหาร
อาหารอ่าทานไป
คุณก็มีความรู้เรื่องการทำเฟอร์นิเจอร์เครื่องจักรอะไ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 รผลิตยังไงเลื่อยยังไงเข้าลิ้มยังไงไปสั่งของยังไง
อ่าอาหารอ่า อ่า อ่า
อันนี้ก็เรียก hard skill
อ่าครับ
อีกตัวหนึ่งที่ผมจะใส่เข้าไปของของคุณนะเป็นของคุณนะเอาใส่เข้าไปในรถคันนี้
ครับ อืม
อีกอันหนึ่งผมใส่เข้าไปคือ soft skill
อืม
soft skill ของคุณคืออะไรผมคุณพ่อผมทำมาห้าสิบปีผมมาต่อในสามสิบปีแล้วผมรู้ว่าเออกลไกของการตลาดมันเป็นยังไง
อืม ครับ
รู้อยู่ในสมองคนเดียวไม่คนอื่นเขาสู้กันไม่ได้อะ
ครับ
เมื่อคุณมีความชำนาญเรื่องการตลาดเรื่องการผลิตเรื่องการส่งของเรื่องการส่งมอบเรื่องการดีไซน์อะไร
อืม อืม
ของคุณทั้งหมดอันนี้เนี่ยนะมันนอกเหนือจากเครื่องจักรใช่ไหมที่เราเรียกว่า
ใช่
soft skill
อืม
คุณมีทั้งหมดเลยนะ
อืม
ผู้ประกอบการทุกคนนี่มีเก่งกว่าผมทั้งหมดผมไม่มีผมผมผมไม่ได้ทำอย่างคุณ
อืม ครับ
แต่คุณมีอยู่ผมก็จะแกะอันนี้ออกมานะจากการวิเคราะห์นะครับเอา hard skill มาใส่ในรถคันนี้ เอา soft skill มาใส่ตรงนี้
อืม
แล้วขับเคลื่อนพาไป
อืม
ด้วยด้วยความชำนาญของผมเนี่ยขับเคลื่อนไปไปสู่จุดมุ่งหมายถ้าส่งออกก็คือไปส่งออกได้จริงๆเลยแล้วไปทำไมเอาสองสิ่งเนี่ยไปเพื่อที่เอากลับมา
ครับ
คือออเดอร์คำสั่งซื้อกำลังและ การผลิต
กำลังการผลิต
การส่งมอบแล้วก็เงินกำไรเอากลับมาให้คุณ
อืม
แค่นี้เองแต่เราจะทำอย่างนั้นได้ ต้องให้ผมมาวิเคราะห์ hard skill
อืม
กับ soft skill ของคุณให้ได้
ครับ
แล้ววิเคราะห์ตัวตนของคุณ วิเคราะห์ศักยภาพ วิเคราะห์โอกาส
ดีกว่า
แล้วก็เอามาใส่แล้วพากันไป
ใช่
เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ทางรอดของธุรกิจณวันนี้ของประเทศไทย ผมอยากจะบอกว่าส่งออก เท่านั้น โดยเฉพาะยิ่งอาหารนะ ใครมีเรื่องอาหารนะโอ้โหมาเลยเชิญมาเลย
ถูกต้อง มาเลยเชิญเลยอาหาร
เชิญมาเลยโอกาสเปิดกว้าง
ว่าเรานี่โอกาสเปิดนี่เราก็ยังยังเก่งเรื่องอาหาร
นะเปิดกว้าง เราเราเราพูดเรื่องอาหารไว้หลายหลายตอนมากนะหลายตอนมากว่า
ในตอนละ แต่ว่าแต่ว่าผู้ประกอบการบางทีเขาก็ทำอาหารแต่ว่าอาจจะมองไม่ออกนะ
อืม
แต่ท่านใดได้เห็นคลิปนี้ก็ รับฟังแล้วก็ มีโอกาสก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ
ลองเข้ามาคุยก่อนครับไม่เสียอะไรเลยนะครับมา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 ทานน้ำทานข้าวอะไรที่ไม่มีปัญหาเลยนะครับมาคุยกันนะครับเล่าให้ผมฟังก่อนว่าเออมันเป็นยังไงศักยภาพของคุณผมจะได้วิเคราะห์ได้ถูกนะครับแล้วก็จะแก้ปัญหาให้ได้ คุยก่อนนะครับคุณจะได้ประโยชน์อย่างเดียวเลยนะครับไม่เสียอะไรเลยนะครับเชิญครับ ดีไหม
ดีครับดี
อ่ะงั้นงั้น
ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยที่ให้คำแนะนำต่างๆแล้วเรา
ครับ ก็มีมีเบอร์โทรศัพท์ก็โทรเข้ามา
เราเราพบกันในคลิปหน้ากันต่อไป
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ดีครับ